สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องผู้บ่าวหย่อสายจวดนี่แล้วนะครับเด้อเดี๋ยวมื้อนี้ตามสัญญาครับผมสิพาไปกินผลไม้สั้นสูง ผลไม้สั้นสูงเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปกินพาไปเบิ่ง เดี๋ยวว่าผมต้องเฮ็ดอุปกรณ์ก่อนครับเดี๋ยวนี้กำลังเฮ็ดอุปกรณ์ไอ้นี่ก็เกี่ยว ครับผมเดี๋ยวสิไหม มันสูงครับ สมซื่อครับว่าผลไม้สั้นสูง มันเป็นผลไม้ป่าครับผม บ่รู้ว่า อยู่จังหวัดอื่นนี่เอิ้นว่าจังไดเนาะครับเนาะผมก็บ่รู้คือกัน เดี๋ยว ครับผู้ใดเคยเห็น หรือว่าเคยกินก็ คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยเด้อครับเด้อ
บ้านเราเรียกว่าอะไร
บ้านเราเรียกว่ามักแต้ครับผมมักแต้ มักแต้พูนครับมักแต้พูน
นูน
สูง บักสูงครับผมสมซื้ออาหาร
เห็นไหมคะ
ผลไม้สั้นสูงครับผม
นั่นเห็นไหมคะนั่นอะ ทุกคนจะเห็นนะ
เดี๋ยวผมเฮ็ดอุปกรณ์ ก่อนบ่รู้ว่าสิถึงบ่ถึงนี่ก็ได้
เอามาสองอันเพื่อที่ให้อูดทำได้เหรอ
อะไรลูก ไม่ใช่เอามาต่อกัน เพราะว่ามันสูงมาก
โคตรสูงเลย
ใช่
นิดเดียวเองขึ้นไปก็ได้มั้ง
ฮะ
ขึ้นไปก็ได้มั้ง
ขึ้นเหรอ นี่อย่าว่าขึ้นเลย หัวตก บ่หูว่ามันสิถึงบ่ถึงนะครับได้นี่ ไม่สองตัวเลย
ยัง ปัดตุดเหรอ
ไม่รองเท้าลูก รองเท้ามันดังอูด
มีคนมาด้วย มีคนมาด้วย
เนี่ย มีคนมาช่วยใช่ไหม
ใช่มีคนมาด้วยนั่นไงมีคนมาด้วย
นี่ครับต้องต่อไม้ยาว เพราะว่ามันสูงยี่หลี
มีคนมาด้วย พาหมามาด้วย
โอ้ยยังบัวขึ้นกับห่อนแล้วครับ ก็เลยเพิ่มกว่าคือสูงขึ้นเลยแท้ ได้ขึ้นอยู่บงหัน ผมป่วยหมาผมป่วยหมา เออฮะ
อาจารย์
อาจารย์ก็มา
พี่โอ
เหรอ
หมา
เหรอ เอา
มาลายเอปิเปอร์
ไปครับผม ไม่ใช่ถึงวันนี้
บายละ
ปังไปไม่ได้นะ
บาย
ปังหาอยู่นี่แหละ
บาย
เดี๋ยว โอ้
บายบาย ไม่อะ บายบาย จุ๊บจุ๊บ บายให้เดนะ มองไม่เห็นเลย เห็นแต่ต้นหญ้า
เอาถ่ายมา
อ่ะ ถ่ายซะ เข้าไปเลย ไม่ได้ถ่ายแล้วนะ
สูงครับสูงแน่ พลิกพลิก พลิก พลิก โอ้ย โอ้ยไม่ได้แดกเบิ่งแล้ว
แล้วหรือ
สูงบ่สูงก็เบิ่งเอาเลยครับผม ที่ได้กินบ่ล่ะเฮา ได้แล้วกว่า
มา มาโทรหาคอคอย
มันก็เป็นไปได้สะ
นี่ก่อนนี่ก่อน
มันก็เป็นไปนี่ โอ้ย เอา ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว โอ้ย
ไม้อ่อนหวาไม้เตือนะ แล้ว อยู่ซำนี้ แอละแอ
เดี๋ยว
ได้แล้วได้แล้ว
ก็เริ่มประเดี๋ยว เพิ่มกว่า ไม่ได้เพิ่มเนาะ
เทิงขยือสุด
เดี๋ยว
นี่เอาซ่องหน่วยนี่ก่อน
นะ
นี่ซ่องหน่วยนี่
วิธีใหม่
อ๋อขึ้นแล้วบ่นี่
โอ้ย กินยาก กินยากป่านนี้ เขาก็เอาอันทอนนึงแหละเนาะ อุ้ย สู้ๆ เฮ้ยจะยังขึ้นได้ต่อไปเนี่ย บักมาก่อน มาเข้าขึ้นเหรอต่อเอาคืนง่ายเถอะวะ
เดี๋ยว มึงมีค่ากองตังเดี๋ยว
ฮะ
มึงเป็นตังกองเดี๋ยวเมื่อย
จ้าถี่แล้วกว่า
8
หน่อยครับ จังตัดต่อเอา นั่นเลยคือมื่นเถอะเนี่ย
มื่นเด้ไม่แต่
โอ้ มื่น
ไอ้โน่
เฮ้ย จะได้กินบ่เนาะ โอ้ยได้แล้วได้แล้วป่ะเนี่ย
โยนเสียง
ขนาด
มันสั่นว่ะ มือสั่น
แกะมันครับนัก เออ มาบ้านนี้ ไม่กินแท้ นี่ เอา เพิ่มอีก
นั่นง่ายอยู่ถึงหัวมีอยู่สองหน่วย เออ
เอ้ยยังค้างอยู่ โอ้ยังค้างอยู่
อยู่ปลายเทงมันมีอีกสองหน่วยยังง่าแล้ว
งานนี่เหรอ
ง่าตัวนั้นละ เอออยู่ทางเทงกันมีสองหน่วย
เสียงห้าเจือน พญามัน ว่าเลย
อ๋อยังสามสี่หน่วยส่วนให้ทางเตยอีกหน่วยหนึง
โอ้โห
เออเอาลงมาเมื่อทวงซะ
สู้
มาล่ะมาล่ะ
เธอพระเธอหมู่
มึงเห็นสับ
เอ้า เพิ่งแล้วบัดนี้เมื่อแล้ว
อีกหน่วยหนึงนะงานน้อย
ฮะ
อีกหน่วยหนึงนะ
ก็เหลือหันเหรอ
อยู่ตัวนาดิ
เอาผู้ใดละ
เมื่อยละ
พอเจอข้ามาลงผู้ใด
อืมโห
ดูคลิปไปก่อนก็ได้ ว่าเราจะ ลองไปตัดต่อตอนผ่า ก็เลยอันมันค้างนี่หัน
อันนั้นนี่
หัวเตว่า นี่ครับนี่ครับบักแตะ ใหญ่หนึ่ง นี่
หัวมัน
บ่รู้อยู่จังหวัดอื่นนี่เอิ้นว่าหยังผมก็บ่รู้กันนะครับเด้อ
มักแต่คือกัน
แต่แถวนี้เอิ้นมักแต่ครับนี่
แต่ดง
มักแต่ดง
แต่หมง
นี่
โอแต่คานี่
วิธีพา20 กว่าปีแล้วบ่ได้กิน อยู่ขนาดน้องอวด ก็ยามัน
เอาแล้วว่าเขาเจ้าดำหนาได้ยินเสียง
ดำหนาไอ้คนนี่นะดำ
คือเรือฟ้าอยู่คือเรือฟ้ามีอีกอัน
เอาปลาเคยกินไหมลูก
ฟ้ามีเยอะอัน
ไม่เคย
จะไปเคยได้ไง
ช่อง
ป้าก็20 ปีแล้วป้าไม่ได้กิน
ช่องอ่านพาพอ
อยู่กับเรือ
พอก็บ่จักแล้วเนาะ
พาไปหันละ
ผ้าแก้ก่อนแล้วไปเอาไว้ถ่าย แล้วจังแก้กิน เออแก้ให้มันจะซ่องสมัน
ร้อน
แล้ว น้องปางขึ้นเหรอคะ
ปลาขึ้น
อ๋อนึกว่าน้องปางไปขึ้นมาเลยร้อน ดูหายใจไหม
ดูพระเอกรถล้มครับรถล้มครับแล้วนี่นายแบบของพ่อล้ม
โอ้โห
เอ๊ะถ้ามันงามเอ๊ะมันงามเต้ามันงาม
สุดยอดเลยครับบึง โอ้ยเดี๋ยวเสียบ
เยอะลานข้าว แค่เราพอดีกินต้ม
เดี๋ยวจะกินไอ้เบิง ต้มเห็ดเด้อ
ต้มมันต้องกินง่ายปอกวะโลด
ไม่อร่อย
อร่อย เขาซื้อขายกันนะไอ้เนี่ย
สุดยอด
หวาน
เขาซื้อขายกันวะ
แซ่บขนาด
ฝักละ10 บาทดู
สุดยอด เดี๋ยวเบิ้งหนาคนซิมก่อน
หน้าคนซิม
พระเอกพระเอกก็อยู่ก็ยังพระเอก
รถลงข้างทาง
ฮะ
พระเอกลงรถข้างทาง เหยียบตาย
พระเอกนี่เสียเกลืองเลยครับผมเนี่ย สวยดี
เฮ้ยสิ มันนะคะลูกเอาไม้สักหน่อย
แซ่บแซ่บแซ่บ
บอกเตยเหนียว
ป้าหาก็กินอย่าง
ระวังมือ
ป้าเนื้อมันอีกโอ้ย
ก็ข้างเหนืออีกลูก
นี่เขากินอันนี้มันนี่
บ่แม่น
กินกินเหรอจ๊ะ
เอา
กินแหละ
เสียอ้าวนี่หนาวเกิดก่อนหมาเอากินโลดฮะ
เอาก่อน ผู้ตาย
กินมากัดกินมาสตอเปียก
มักกะตอกะกระแตกันแบบนี้มันกินเอามักแบบนี้เอ็ดยังน้อยนะกัน
นี่
แน่นอนนี่อายพระให้
ก็เลยพามาถ่ายรูปดูน้องมะปางกินไหม
เอาให้มาปางถือหน่อยลูกให้แม่ปางถือหน่อย
ชิมดูดิ
ให้แม่ปางโชว์หน่อยสวยๆให้น้องถือลูก
คือน้องถือเลย
เอาจับไปนี่
เอาจับไว้เอาใส่ที่มันล้นน่ะ
อ่อนหน่อยนึงตรงแก่กันจะหน่อย
ทำอย่างนี้
มันไม่หล่นหรอก
ไม่หล่น
เอา
ยิ้ม
ขึ้นเหร
นี่โอเคเลย
ย่านถือเขาบุกกา
เออโอ้ยโทษโทษโทษเอานี่นี่นี่อันนี้นี่เสียบขนาดไปที่เลยโอ
ต้มต้มยังแซ่บนะต้มมันหอมลองมาต้มบ้างแม่
ให้หน่อย
ผ้าแล้วต้ม
ของปลาครับของปลาผลไม้ปลาอาหารชั้นสูง
อ่ะมันคือแซ่บด้วย
กับผลไม้ปลามะเขียบมะเขียบปลา
เอ้ยข้าเขาดูหมีออกมาเทียบเลย
เออยากเลยมะเขียบเลยอะ
เดี๋ยวออกกล่องไปเจ้า
ก็แล้วว่าหามึงตัดออกก็ได้
อีไม่เหลือให้
ทุกแล้วนี่พลอยอันนี้เป็นอีกระเนียนส้มด้วย
กินเลยลูกอร่อย
น้ำมันเอสพัน
แย่
หืมทำไมอ่ะ
มันถึงมันฝาด
เอา
มันถึงมันฝาดหมากระบอกมันฝาดเอาเหมือนเนาะ
เอาเลยเสียดายเนี่ย
ขาเลยมีดปาด
เอามีดให้อาจารย์ทำให้ไป
มีดปอกออก
อืมเช้าอย่างเงี้ยขี้ไก่พอ
หัวขนาดนี้ช่วย
นี่ปางนี่ มันต้องเอาให้สีเขียวนี่
แล้วก็ ให้พูดไปดูดิดูทำให้ไปดู
เอามาให้ยายมา เอามาหายายมา
อันอร่อยไหม
ไม่อร่อย
ไม่อร่อยเลยเหรอ
ขม
ผมได้ไงลูก
มันถึงมันฟาดแต่ว่าเปียกฟาดบุเหมือนเนาะ
มันหากินยากนะเนี่ย
โคตรขม
20 ปีแล้วป้าป๊าไม่ได้กินอ่ะ
ได้กินมา
เนี่ยครับมาอยู่บ้านก็ได้กินหมด
ท้องแม่ละ
เคยกินก็ได้กิน
เมียนผมมัน
มากลาย
ของพ่อของแม่
ไอ้เนี่ยคือนี่ก็กินท้องแม่แล้วก็